สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แบบน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ เส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ แบบนี้ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้เราจะได้ลักษณะนี้เลย ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราก็จะตัดมาสี่เส้นนะคะ แบบนี้ตัดความยาวอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอานะคะ ริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ใส่เหรียญพร้อมเลยก็นำเหรียญนะคะ มาวางได้ในขั้นตอนนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวตรงนี้ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนตรงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลย ตรงนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ ด้านบนก็สอดลงมาด้านล่าง ด้านขวามือก็สอดนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมด้านบนค่ะ เราก็จะเริ่มทำเส้นด้านบนนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ สอด ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงรวมไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ที่สามนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย มุมด้านข้างนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ สี่เส้นนะคะ มาสอดด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ของเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ สอดริบบิ้นตรงนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ เขาจะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ ชนมุมตรงนี้พอดี แล้วก็สอดนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย พับลงมานะคะ แล้วก็สอด แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมาแล้วก็สอด แบบนี้นะคะ เราจะได้สองเส้นคู่ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับนะคะ เส้นที่สามทับนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ทับ เส้นที่สามนะคะ เราจะได้ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็จับให้ถนัดนะคะ จากนั้นเราก็จะพับริบบิ้นลงมานะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ พับมือซ้ายนะคะ ช่วยประคองแล้วก็ช่วยหมุนนะคะ แบบนี้ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมานะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ มือซ้ายช่วยประคองนะคะ แล้วก็ช่วยจับนะคะ เพื่อนๆจะหมุน เราจะหมุนลงมาแค่ชนรอบนะคะ ตรงนี้ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะสอดริบบิ้นช่องนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำเส้นด้านในนะคะ เพื่อนๆต้องจับให้ถนัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ริบบิ้นตรงนี้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านในตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย ดึงมาตรงๆ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ตรงนี้ก็จับให้ถนัดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็โผล่แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็พับนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปใต้กลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ซ้อนกันไปเลยนะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปช่องเดิมอะค่ะ แบบนี้ ซ้อนเข้าไปใต้กลีบที่หนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ ปล่อยริบบิ้นเส้นตรงนี้ออกมา แล้วก็พับนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงมุมนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ มุมสามเหลี่ยมนะคะ สอดตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้จับให้ถนัดนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ เราก็สอดเข้าไปในกลีบที่สองนะคะ กลีบของเขาตรงนี้เลย ใต้กลีบตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นค่ะ พับริบบิ้นลงมา แล้วก็สอดนะคะ ไปใต้กลีบที่สามเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ ใต้นี้เลย ใต้กลีบเขาเลยนะคะ สอดไปที่เดิมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ คู่ที่สี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ ริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงมุม สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้แล้วก็พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดันกลีบให้เท่ากันเลย พอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ